เดี๋ยวเราจะทำการ ดองหน่อไม้นะครับ ตรงนี้เป็น แขนงหน่อไม้นะครับ ไม่ใช่หน่อที่ออกจากใต้ดินนะครับ เป็นหน่อไม้ที่ ออกจากกิ่งไผ่อีกทีนึงนะครับโน่นต้นไผ่อยู่ไกลๆโน่นนะครับ ต้นไผ่ต้นโน้นนะ ครับ แล้วเรา เด็ดแขนง <laughs> เด็ดกิ่งไม่รู้เรียกยังไง กิ่งที่ออก จากลำต้นแล้วนะครับ ก็ใช้มือเด็ดเลยครับ ตอนที่มันออกไม่ยาวมากประมาณ1ศอกประมาณนี้นะแล้วก็เด็ดมาเลยฮะเด็ดแล้วมาปอกแล้วเราจะได้ หน่อ ซึ่งมีรสชาติที่กรอบ อร่อยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปอกกันเลยนะฮะ ก็ ตัดออกมาเลยครับ ตัดออกมาเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ ตัดออกมาก่อน ตัดออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปอก ให้มัน เห็นเนื้อหน่อด้านในนะครับ แกะก่อนก็ได้ครับไอ้ที่แกะได้ก็แกะนะครับ แกะ ได้ก็แกะนะครับ ก็จะได้หน่อ ด้านในเป็นอย่างนี้ อ่อนๆอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเราก็ตัดอีกทีนึง ส่วนนี้ก็ปอกเลยครับ ปอกงี้นะฮะ ปอกงี้แล้วก็แกะครับ แกะเปลือกออกครับ แกะเปลือกออกมาเราก็จะได้หน่อตรงนี้นะฮะ ก็ แบบนี้นะฮะก็ได้ส่วนที่อ่อนๆตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ ส่วนที่แข็งเกินไปเราก็ไม่เอาทิ้งไปครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวค่อย นำไปผ่าซีกนะครับให้เล็กๆลงฮะ การต้มก็ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับน้ำเดือดจริงๆก่อนแล้วค่อยเอาหน่อลงไปนะครับ นี่ครับน้ำเดือดแล้วค่อยเอาหน่อลงไปนะครับ รอให้หน่อสุกนะครับ น่าจะประมาณ10กว่านาทีไม่ถึงครับ ไม่ต้องสุกจนนิ่มเกินไปนะครับพอกรอบๆครับ ครับต้มแค่พอให้ หน่อเขียวๆออกเหลืองนิดนึงดูน้ำจะเป็นสีเหลืองนิดนึงครับ หน่อนี้เป็นหน่อ ธรรมดานะครับหน่อไม่ใช่หน่อหวานนะครับ หน่อปกตินะครับถามคนที่นำต้นพันธุ์ให้เขาบอกชื่อหน่ออะไรเขาบอกหน่อแบมบู <laughs> ก็แบมบูหน่อไม้ <laughs> ไม้ไผ่เหมือนกันก็เลยเรียกอย่างนี้แหละครับหน่อแบมบูแล้วกันไม่รู้ชื่อสายพันธุ์ที่แท้จริงของมัน ครับต้มแค่นี้พอแล้วครับพอแล้วครับทดลองว่าให้มีเขียวๆหน่อยนึงเปลือกเขียวๆติดหน่อยนึง ว่ามันจะมีรสชาติยังคงหวานอยู่ไหมทดลองนะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับปิดไฟแล้วก็นำขึ้นไป ทิ้งไว้ไม่ต้องล้างน้ำนะครับนำขึ้นทิ้งไว้ให้มันเย็น พอเย็น แล้วก็นำไปใส่ ภาชนะ ดองไว้ ดองใส่พริกนะครับพริก ผมชอบพริกกะเหรี่ยงนะครับ กลิ่นมันจะหอมๆไม่เผ็ดมากนะจริงๆอะพริกกะเหรี่ยงเผ็ดมากแต่ก็พอดองกับหน่อไม้ปุ๊บเข้ากันครับเดี๋ยว ไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับเมื่อปล่อยให้เย็นแล้วก็นำ มาใส่ในภาชนะ ปิดฝาแค่นั้นเอง ใส่ พริกเข้าไปนิดนึงพริกกะเหรี่ยงอะไรเข้าไปนิดนึงแต่ตอนนี้ ผมหาพริกไม่เจอ ผมเลย เอาใส่ในกระปุกดอง อันเก่าที่เคยดองมาแล้ว ซึ่งมีน้ำดองหลงเหลืออยู่นิดนึง แล้วปิดฝาไว้ เอาไว้นอกตู้เย็นนะครับนี่มันมีนิดเดียวเองที่เราทำเมื่อเช้ามันได้นิดเดียวเองไม่เป็นไร ก็จะลองทำกินเล่นเฉยๆนะครับแล้วที่เคยทำมาแล้วมันอร่อย ก็เลยจะทำ แขนงหน่อที่มันเหลืออยู่ เห็นมันขึ้นอยู่แขนงเดียวก็เลยตัดมาได้แค่นี้ไม่เป็นไร ก็ลองเดี๋ยวเอามาชิมรสชาติแล้วจะมาบอกกันต่อนะครับ บอกว่าที่เคยทำมาก่อนแล้วอร่อยมากก็เลย ลองมาถ่ายทำให้ดูเฉยๆ ก็ เดี๋ยวถ้ามัน ปล่อยให้ทิ้งไว้ประมาณ2วันเดี๋ยวมาชิมนะฮะแล้วบอกต่อครับ ครับนี่ครับพอผ่านไปได้2วัน3วันนะครับผม ก็จะนำออกมาลองชิมดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ สีสันก็จะออกมาอย่างนี้ครับสวยงามนะครับ ออกสีเหลืองนะครับและ ถ้าเราดองพริกก็จะมี หั่นพริกนะฮะดองไปด้วยก็จะมีรสชาติ อมเผ็ดขึ้นมานิดนึงอย่างนี้นะครับเปรี้ยว เผ็ด เค็มหวานนิดๆ <laughs> นำมาเป็นกับแกล้มหรือกินกับข้าวเปล่า เป็นเครื่องเคียงอาหารอื่นๆได้เลย ก็ชิมแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย ลองดูก่อนนะครับ ชิมก่อนนะ มีความหวาน เค็ม เปรี้ยวนิดๆ เผ็ดนิดหน่อย อร่อยครับกินกับข้าวสวยข้าวต้ม เป็นเครื่องเคียงอาหารอื่นๆได้ ต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวถ้ามีการพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือว่ายังไงก็จะนำมาเสนออีกรอบนะครับ ขอบคุณครับ